ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The The Auto Car Review ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวของยานยนต์และเครื่องจักรยุคใหม่สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีสายลุย สาย hardcore หรือสายที่ต้องการเห็นประสิทธิภาพของเครื่องจักรระดับโปร วันนี้คุณมาถูกที่แล้วเพราะเรากำลังจะพาคุณไปสัมผัสกับสมาชิกใหม่ของตระกูล New Series B ที่เพิ่งถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และการมาครั้งนี้ไม่ธรรมดาเพราะมันคือการเปลี่ยนเกมของวงการเครื่องจักรภาคสนามอย่างแท้จริง ตั้งแต่ภาพแรกที่ถูกปล่อยออกมาหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีไซน์ภายนอกนั้นดุดันเกินคำว่ารุนแรง โครงสร้างแบบเกราะเสริมพิเศษให้ความรู้สึกมั่นคงเหมือนเครื่องจักรที่พร้อมจะบดขยี้ทุกอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นหินดินหรือภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยอันตราย การออกแบบเน้นเหลี่ยมมุมที่เฉียบคม แสดงถึงพลังและอำนาจในการปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่โหดที่สุด ระบบไฟส่องสว่างแบบเลดรอบทิศทางถูกอัปเกรดให้มีเซ็นเซอร์ปรับความเข้มของแสงอัตโนมัติ ทำให้มองเห็นชัดแม้ในพื้นที่แสงน้อยหรือทำงานกลางคืน ให้การทำงานต่อเนื่องไม่มีสะดุด อีกทั้งยังมีระบบแจ้งเตือนแบบ live feed รายงานสถานะเครื่องแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ควบคุมสามารถรู้ได้ทันทีหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ห้องควบคุมได้รับแรงบันดาลใจจาก cockpit ของยานพาหนะทางยุทธการ มาพร้อมแผงควบคุมจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รวบรวมคำสั่งทั้งหมดไว้ในจุดเดียว ลดความซับซ้อนในการสั่งงานให้เหลือแค่ปลายนิ้วสัมผัส เบาะนั่งแบบลดแรงสั่นสะเทือนช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานรับแรงกระแทกน้อยลง ทำให้สามารถทำงานยาวต่อเนื่องได้โดยไม่เกิดอาการล้า ระบบวิเคราะห์อัจฉริยะภายในเครื่องมาพร้อม เอ ไอ ที่คอยจดจำพฤติกรรมของผู้ควบคุม และปรับการตอบสนองของระบบให้สอดคล้องกับสไตล์การทำงานโดยอัตโนมัติ ถ้าผู้ควบคุมชอบจังหวะหนักแน่น เครื่องจะปรับแรงขับให้ตอบสนองเร็วขึ้น แต่ถ้าเป็นงานละเอียดเช่นการเคลียร์พื้นที่เฉพาะจุด เอ ไอ จะปรับให้การควบคุมแม่นยำและนุ่มนวลกว่าเดิม ในส่วนของระบบรองรับน้ำหนักด้านหลัง มีการปรับโครงสร้างให้กระจายน้ำหนักลงพื้นอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ยังทรงตัวมั่นคงแม้ต้องทำงานบนพื้นชันหรือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ ระบบไฮดรอลิกได้รับการออกแบบใหม่ให้มีแรงดันสูงขึ้นแต่ใช้พลังงานน้อยลง ซึ่งช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงและลดภาระเครื่องยนต์ในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของค์การพัฒนาระบบในตระกูล New Series B ที่ไม่ได้มาเพื่อเป็นแค่เครื่องจักรทำงานทั่วไป แต่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพลัง ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีอัจฉริยะของยุคใหม่ ถ้าคุณอยากเห็นของจริงแบบลงพื้นที่ พร้อมการทดสอบการทำงานแบบจัดเต็มทุกโหมด อย่าลืมกดติดตามช่อง The The Auto Car Review และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะคลิปทดสอบภาคสนามที่แท้จริงกำลังจะมาเร็วๆนี้แน่นอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The The Auto Car Review ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวของยานยนต์และเครื่องจักรยุคใหม่สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีสายลุย สาย hardcore หรือสายที่ต้องการเห็นประสิทธิภาพของเครื่องจักรระดับโปร วันนี้คุณมาถูกที่แล้วเพราะเรากำลังจะพาคุณไปสัมผัสกับสมาชิกใหม่ของตระกูล New Series B ที่เพิ่งถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และการมาครั้งนี้ไม่ธรรมดาเพราะมันคือการเปลี่ยนเกมของวงการเครื่องจักรภาคสนามอย่างแท้จริง ตั้งแต่ภาพแรกที่ถูกปล่อยออกมาหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีไซน์ภายนอกนั้นดุดันเกินคำว่ารุนแรง โครงสร้างแบบเกราะเสริมพิเศษให้ความรู้สึกมั่นคงเหมือนเครื่องจักรที่พร้อมจะบดขยี้ทุกอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นหินดินหรือภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยอันตราย การออกแบบเน้นเหลี่ยมมุมที่เฉียบคม แสดงถึงพลังและอำนาจในการปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่โหดที่สุด ระบบไฟส่องสว่างแบบเลดรอบทิศทางถูกอัปเกรดให้มีเซ็นเซอร์ปรับความเข้มของแสงอัตโนมัติ ทำให้มองเห็นชัดแม้ในพื้นที่แสงน้อยหรือทำงานกลางคืน ให้การทำงานต่อเนื่องไม่มีสะดุด อีกทั้งยังมีระบบแจ้งเตือนแบบ live feed รายงานสถานะเครื่องแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ควบคุมสามารถรู้ได้ทันทีหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ห้องควบคุมได้รับแรงบันดาลใจจาก cockpit ของยานพาหนะทางยุทธการ มาพร้อมแผงควบคุมจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รวบรวมคำสั่งทั้งหมดไว้ในจุดเดียว ลดความซับซ้อนในการสั่งงานให้เหลือแค่ปลายนิ้วสัมผัส เบาะนั่งแบบลดแรงสั่นสะเทือนช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานรับแรงกระแทกน้อยลง ทำให้สามารถทำงานยาวต่อเนื่องได้โดยไม่เกิดอาการล้า ระบบวิเคราะห์อัจฉริยะภายในเครื่องมาพร้อม เอ ไอ ที่คอยจดจำพฤติกรรมของผู้ควบคุม และปรับการตอบสนองของ